6. สราคสูตรว่าด้วยบุคคลผู้มีราคะ 66 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง คือ 1. บุคคลผู้มีราคะ 2. บุคคลผู้มีโทสะ 3. บุคคลผู้มีโมหะ 4. บุคคลผู้มีมานะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก ชนทั้งหลายผู้กำหนัดมาก ในธรรมที่เป็นเหตุแห่งความกำหนัด เพลิดเพลินอย่างยิ่งในรูปที่น่ารัก เป็นสัตว์ต่ำทราม ถูกโมหะ หุ้มห่อไว้ ย่อมทำให้เครื่องผูกพันเจริญขึ้น เป็นคนไม่ฉลาด ทำอกุศลกรรมที่เกิดจากราคะบ้าง เกิดจากโทสะบ้าง เกิดจากโมหะบ้าง ที่มีแต่ความคับแค้น เพิ่มทุกข์อยู่ร่ำไป สัตว์ที่ถูกอวิชชา หุ้มห่อไว้ เป็นผู้มืดบอด ปราศจากจักษุ คือปัญญา มีสภาวะเหมือนธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ ย่อมไม่สำคัญว่าเราทั้งหลาย ก็มีสภาวะเหมือนอย่างนั้น สราคสูตรที่6 จบ